นะและ generic humanoid นี่ใช้ได้สองท่าเลย motion data ที่เราได้มาคือ motion data แบบ human กับ motion data แบบ generic แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงท่าได้ นะครับ humanoid ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงท่าได้ เราจำเป็นต้องใช้โมเดลแบบ generic เท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องแปลงจากท่าทางแบบ humanic เนี่ยให้กลายมาเป็น generic ถึงสามารถที่จะขี่ท่าได้นะครับอันนี้คือใจความสำคัญนะ นะครับแล้วก็สรุปแล้วเดี๋ยวเราจะไล่ทำตามขั้นตอนนี้ นะครับแต่เราก็จะสามารถสร้างท่าทางใหม่ของเราเองได้ edit ท่าทาง motion data ได้นะครับซึ่งเป็นขั้นตอนที่ ถ้าเรามีเซนส์เราก็จะหมั่นมัน ถ้าเรา ทำออกมาแล้วมันดูเหมือนตลกตลกเนี่ยเราอาจจะหงุดหงิดนิดหนึ่งและต้องใช้เวลาสร้างความคุ้นเคยนะครับก็เดี๋ยวมานั่งดูกันนะเฟสนี้ทั้งสนุกนะครับหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งถึงจะสนุกนะแต่มันตลกครับ มันจะตลกในบ้างมานั่งดูยกตัวอย่างอ่ะเราลองดูเปรียบเทียบโมเดล สองตัวนี้กันนะครับ ตัวฝั่งซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็น humanoid นะครับแล้วก็ใช้ท่าทาง humanoid กลับไปกลับมาได้ ในขณะที่ตัวฝั่งขวามือตรงนี้เนี่ยจะเป็นโมเดลแบบ generic แล้วก็ท่าทางสังเกตไอ้ตรงกลางแขนเนี่ย ท่าทางกลางแขนเนี่ยก็คือท่าโมเดลยืนปกตินั่นก็คือไอ้ตอนท่ากลางแขนเนี่ยใช้ท่าของ humanoid มาใส่มันไม่รับ นะครับเอาท่าของ humanoid มาใส่ปั๊บมันกางแขนเลยมันไม่ทำตาม นะครับเลยต้องเอาท่าของ generic เนี่ยใส่ลงไปในท่านี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ อ่ะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นท่าแบบ humanoid ปกติที่เราใช้ครั้งที่แล้วนะครับแต่ฝั่งนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนใหม่ convert มาเรียบร้อยแล้วตรงนี้จะเป็นท่าแบบ generic นะครับเป็นท่าแบบ generic สังเกตได้เลยโมเดลแบบ generic เนี่ยมันทำเฉพาะท่าแบบ generic เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นท่าแบบปกติทั่วไปของ humanoid เนี่ยมันไม่ทำมันยืนกลางแขนเลยนะ ในขณะที่ไอตัว humanoid เนี่ยสังเกตไม่ว่าจะเป็นท่าแบบ humanoid หรือท่าแบบ generic มันทำหมดเลย นะครับมันทำหมดเลยนะ โอเคแล้วก็ที่สำคัญ อ่าสมมุติเดี๋ยวเราเซตตัวนี้เป็น default แล้วกันปึ๊บอ่ากระโดดยิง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 นะครับ ท่าที่เราเห็นมันกระโดดยิงยิงเนี่ยก็คือท่าที่เราสร้างขึ้นมาเองเป็นท่าแบบ generic เพราะฉะนั้นโมเดล humanoid ทั้งหลายที่เราได้มาจาก Mixamo Field นะครับเราก็สามารถเอาท่าทางที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยใส่ลงไปใน Mixamo Field ได้เลยนะครับ มีใครยังไม่ได้เล่น Mixamo Field บ้าง เล่นกันหมดแล้วเนาะ ไม่เล่นบอกได้นะครับจะได้พูดท้ายคาบนะ
เล่นอยู่นิดเดียว
เล่นไปนิดเดียว
เล่นไม่เป็น
ได้ลองลองดูวิดีโอของพี่อั๋นสมัยโยนะฮะนาทีประมาณยี่สิบแปดได้ เนี่ยครับที่ที่เขียนไปนะครับจะอยู่ตรงนี้นะ ในการบ้าน homework สี่ มันเหมือนกับเล่นเกมมวยปล้ำอ่ะแล้วก็เลือกเลยว่าจะประกอบหัวประกอบอะไรนะครับ หัวแบบไหนตัวแบบไหน นี่ เราจะบอกเลยว่าโหลด Mixamo จากไหนใช่ป่ะปึ๊บโฟลเดอร์ Mixamo Mixamo Fuse สามารถหาใช้โดยโดยวิธีการจาก ดี Channel งานลง Unity ก็มีลิงก์ให้ละแล้วบอกด้วยว่านาทีที่สิบแปดเป็นต้นไป มีใครได้กดเข้าไปดูบ้างไหม
ใช่
ตัว Mixamo Fuse ครับ
ผมดูแล้วพี่แต่ว่า
อ่าเป็นไงบ้าง
มันเป็นเสื้อผ้าอย่างเดียว
มันเป็นตัวเลยเลือกแต่หัวเลือกแต่แขนลำตัวแล้วก็เลือกเสื้อผ้าใส่ได้เลือก texture ลายจะเป็นซอมบี้ก็ได้เป็นตัวอะไรก็ได้ นะครับ
เข้าไปดูแล้วครับ
ก็เดี๋ยว
ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าผมใช้อีกโมเดลหนึ่งเลย
อีกโมเดลนึงเลย
มันเป็นโมเดลแบบโบอีกทีเลยเสื้อผ้า
อ่าทาง โมเดลที่เราใช้เป็นโมเดลตัวออกจาก Asset ตัวไหนครับ
ชื่ออะไรนะไทชิ ไทชิอะไรสักอย่าง
ไทชิ
เป็นตัวละครไทกิ๊กครับ
อ๋อ โอเคโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเวลามาพูด Mixamo Fuse กันเนาะเผื่อว่าเราจะได้ ลองใช้มันดูเอาเป็นตัวประกอบอะไรเงี้ยนะครับ โอเค อ่าทางรีบเปิดเครื่องตามมาเลยครับ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นภาพวันนี้นะก็ในขณะที่ รอเพื่อนๆเปิดเครื่องอยู่นะครับเราจะมานั่งพูดปัญหากันก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นปัญหาแรกก็คือเรื่อง การถือปืน เอา texture ก่อนแล้วกัน texture เร็วกว่า นะครับ texture เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครเปิดแล้วนะครับลองสร้างตัว ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อทำตามพร้อมๆกันนะครับสร้างซีนขึ้นมาสักซีนหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็สร้างตัวนี้ขึ้นมา ตัว จี ยู ไอ texture นะครับ ตัว transition ก่อนแล้วกันนะครับปัญหาพวกเราตอนนี้บางคนก็คือใช้ transition แล้วมันไม่เฟดจากดำเป็นฉากให้ใช่ไหม ไม่เป็นขาวเป็นดำอะไรให้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเพราะอะไรนะครับไม่เป็นขาวเป็นดำให้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ในขณะที่รอเพื่อนเปิดเครื่องนะครับเรามานั่งดูปัญหานี้กันก่อนนะครับโอเคลองเปิด Cinema Director นะครับสร้างซีนขึ้นมาเลยนะแล้วก็สร้าง global tag ขึ้นมาหนึ่งนะครับ global tag ขึ้นมานะครับวิธีสร้าง global tag นะครับตอนเราสร้าง cutscene อ่ะย้ำอีกครั้งนะครับตอนสร้าง cutscene เนี่ย new cutscene ขึ้นมาเนี่ยย้ำเลยว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตรงนี้นะ อ่ามาแล้ว
แล้วข้างล่างไงอยู่วะ
ตอนอย่าลืมนะครับตอนนี้พี่ว่าน่าจะคุ้นๆกันแล้วแหละตอนสร้างซีนขึ้นมาถ้าใครลืมกด on start เนี่ยจะมีปัญหาตอนกด play มากเลยนะครับ play แล้วไม่ได้ดั่งใจนะ play แล้วมันก็นิ่งๆหยุดนิ่งๆอะไรของมันนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนะครับเวลาที่เรากด create scene ของเราขึ้นมาเนี่ยอย่าลืม event on start เป็นอันขาดนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะมันจะทำได้ไม่ให้เกิดปัญหาเวลาเรากด play นะครับ อ่ะในขณะที่เราสร้าง scene ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับให้ทุกคนไปที่ Create นะครับ Create ตรงนี้นะ เพื่อที่จะไปที่ตัว อ่า Director Group ตรงนี้นะครับ Director Group ก่อนแล้วก็ไปตรงนี้ครับตรงนี้ ของ Director Group นะครับ เราก็เลือกตัว Global Tag ตรงนี้นะครับเพราะใน Global Tag มันจะมีการสร้าง texture อยู่ที่เราต้องการนะครับ อ่าของแบงค์เปิดเครื่องแล้วก็สิบห้าทีนี่ครับ ของพี่เดียนี่หายไปสิบกว่านาทีแล้วเนี่ย โอเค add global tag เข้าไปนะครับพอ add global tag เข้าไปเรียบร้อยแล้วตรง global tag ตรงนี้นะครับกดเครื่องหมายบวกแล้วให้เราลองไปเลือกดู transition ก่อนนะครับ transition transition ที่เราจะเลือกตัวแรกก็คือ fade from black นะครับ fade from black ก็คือจากดำแล้วก็กลายมาเป็นสีของตัว character เรานะครับสีของที่ camera มองเห็นนั่นเองนะครับ อ่ะลองเลือกเลยนะครับ fade from black นะ transition fade from black ปึ๊บ อ่ะมาละ fade from black นะครับ ปัญหาก็คือ ที่เราต้องการเนี่ยสมมุติ fade from black ตรงนี้นะ เราจะค้นพบว่าตอนนี้พอเราเลื่อนในตัว timeline แล้วเนี่ย มันไม่ black ครับ มันไม่ black ให้ อ่านี่คือปัญหาที่พวกเราเจอใช่ไหม อ่ามันไม่ black ให้นะทั้งที่มัน fade from black ทางแก้นะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ข้างบนนี้นะฮะมัน none texture มันยังไม่มี คือไอตัวสคริปต์ตัวเนี้ยถึงมันจะไม่ใช่สีดำถึงมันจะไม่ใช่อะไรก็ตามมันต้องเป็นต้องใช้นะครับ เราเลือกตัวนี้นะ texture หนึ่งมิติก็ได้ครับง่ายดี นี่นะครับ texture หนึ่งมิติอันนี้นะ นะครับ texture หนึ่งมิติปุ๊บ สังเกตพอเลือก texture หนึ่งมิติปั๊บเป็นไงสีดำมาไหม อ่าจะมาเลยทันทีนะครับ ให้เราเลือก texture หนึ่งมิติตรงนี้นะ ในหนึ่งเก้าหกอะไรตรงนี้นะครับนี่คือ texture หนึ่งมิตินะครับ ปกติเราเคยเห็นใน texture สองมิตินะอันนี้คือ texture หนึ่งมิติ หน้าที่ texture หนึ่งมิติก็เพียงแค่ว่าทำธีมนะครับมีหน้าที่ไว้ทำธีมนะ เดี๋ยวเราจะได้ใช้กันอีกทีนะช่วงสัปดาห์ท้ายๆแล้วเดี๋ยวจะได้ใช้กันว่า texture หนึ่งมิตินี้พลังมันทรงพลังขนาดไหนนะครับเรียกว่าทรงพลังมากเลยนะ โอเคพอเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับจะสังเกตค้นพบเลยว่าอ่าเปรียบเทียบไปนะตอนนี้พี่เลือกไทม์ไลน์มาอยู่ในตรงสีดำนะตัว fade from black นะครับถ้าพี่เลือกเป็น none none ปั๊บไม่เกิดอะไรขึ้นนะ texture ไอตัว fade texture ใช้ไม่ได้นะครับแต่พอเลือกเป็น texture หนึ่งมิติละ นะครับสีดำมาทันทีนะครับอ่า มีใครไม่มาไหม ได้ไหม
มันก็ถ่ายอะไรก่อน
global อีกทีนะครับอีกทีนะ เลือก global tag นะครับ เราก็เลือกไปที่ transition นะครับ transition แล้วเลือกที่ fade from black ก่อนนะครับเริ่มตัวแรกก่อน fade from black นะครับ พอเราสร้าง fade from black ขึ้นมาเนี่ย พอเราเข้าไปดูในตัวคลิกที่ fade from black ของเรานะครับ แล้วเข้าไปดูที่ตัว inspector เนี่ย จะค้นพบว่าตรง texture ตรงนี้มันจะเป็น none นะครับ ก็คือไม่มีค่าครับอ่ามาสองคนแล้วกลุ่มนี้
ว่า
เปิดเครื่องละสิบห้าทีได้เลยครับ ครับ
เปิด director เมื่อกี้
ตอนทำงานการบ้านตอนนี้มีใครเจอปัญหาที่ director มันค้างไหม
สร้างแล้วพี่
ทำอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ตรง
director ค้าง
director สร้าง layer สร้างแล้วมันไม่ขึ้น
ถ้าเป็นอาการนี้มีทางเดียวครับ
ปิดเปิดเปิด
เปิดใหม่
ค้าง ค้าง อย่างมันกดตรงเนี้ย เนี่ยไม่ขึ้น แถบนี้ถูกไหม
ได้
ไอ้นี่ขึ้นไง
ค้างเลย
สร้าง สร้างแล้วเออตรงนี้มันไม่ขึ้น ใครที่สร้างก่อน
แล้ว
กินแล้ว
เนี่ยมันถ้าเป็นไปได้ก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆวางไว้เลยที่เราวิเคราะห์งานได้เลย
เรียกถูกจังเลย
เดี๋ยวของแบงค์เขาเลือก
อ่านได้
เป็น
สร้างเอารูปเข้าใน เอาทำงาน
เ
รู้จัก แล้วตอนนี้คนคนเขาก็จะรู้จัก อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง มีคันเลย
ก็เลือกเป็นของแบงค์โอเคเวลาเลื่อนอ้าวปิดไปเลยเหรอใจเย็นนะถ้าเวลาเล่นใน ทรี ไอ Texture เพจพวกนี้ครับบางเครื่องมันจะรอสักพักนะมันถึงจะยอมปึ๊บขึ้นมาให้ไม่รู้เป็นเพราะปัญหา ยู ไอ ครับ
เอารูปขึ้นนะ
ก็
หน้าขอหน้าน้อย
ครับเป็นเสร็จตารางก็
สาม
ลง
เนี่ย
ลงลง
เอา ไปเสร็จ
หน้าของ
ก็นี่ไงคาเมล่า
เป็น
เลือกเลย
แล้วก็
ติดสิของติดเพราะว่าไม่ติดเนี่ย
เดียว
อ๋อ
มีมาด้วย
อะไร
อ่า
ก็อันนี้ไงอันนี้อันหนึ่ง
เรียงเลือกเต็ม
ไม่เสร็จ นี่เขาบอกคาเมล่า
เออ
มันมี
อ่า เอานี้เดี๋ยวไปที่ scene นะครับไปที่
เอาปิดเปิดไปได้
scene
มีโมเดลนี่ไงคาแรคเตอร์
ตอนนี้จะมีหน้าเกม หน้า scene หน้า scene ก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับจะได้เห็นได้หน้าแบบนี้เลย
ถูกแค่นี้จำไม่ได้
ตอนนี้โปรเจกต์เรามีตัว enemy เรามีตัวอะไรอยู่
ไม่เอา
ไม่ อ่าไม่มีแล้ว ไป สร้างโปรเจกต์
โอ้ นี่ก็นานหมดแล้ว
โล่ง
ดูลองดูอีกทีนะครับ
ดีก็จะ
ได้ เอาเดี๋ยว เริ่มใหม่ครับแล้วกันนะเริ่มเป็นการทบทวนอีกทีนะครับ โอ้โหลืมจุดบันทึก อันนี้อยู่บันทึกก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับมาดูปัญหาตัววิดีโอก่อนว่าเวลากด play แล้วเนี่ย บางท่ามันกดแล้วมันก็หยุดเลยนะครับเล่นเสร็จแล้วมันก็หยุดนะครับ
นี่เรียนสายโหด
อ่าทำยังไงให้มันเล่นซ้ำไปเรื่อยๆไม่หยุดนะครับ
เรียนสายโหด
อ่าวิธีการเล่นไปเรื่อยไม่หยุดนะครับให้เราคลิกไปที่ตัว stage ตัวนี้นะครับ stage นะ stage ที่มีตัว Animation ของเรานะครับแล้วเลือกไปที่ตัว motion นะครับ นะเลือกไปที่ตัว motion นะครับ double click ตึ๊กๆนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีคำว่า loop อยู่ ติ๊กถูกที่ loop นะครับอีกทีนะครับ คลิกไปที่ stage ของเรานะครับที่มี Animation นี้ท่านี้อยู่นะที่เราลากลงมา double click นะครับตึ๊กๆแล้วจะมีคำว่า loop อยู่นะครับเราก็สามารถติ๊กถูก loop ได้นะครับ อ่าแล้วก็ loop ไปนะครับซึ่ง เนี่ยครับ ไอ บี option ต่างๆที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็น option ที่ให้เราสามารถจะควบคุมท่าทาง Animation นี้เพิ่มเติมได้นะครับเช่นให้เคลื่อนที่เฉพาะ แกนนู้นแกนนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งมันจำเป็นมากตอนที่เราจะ convert จากท่าทางแบบ humanoid ไปเป็นท่าทางแบบอื่นนะครับ มันบางทีมันจะต้องติ๊ก bake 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 พวกนี้เก็บไว้หมดเลยนะครับ เพื่อให้ได้ท่าทางที่เราต้องการทุก key จริงๆนะครับ โอเค ตอนนี้ถ้าพี่กด play ก็จะเห็นว่ามันก็จะทำท่ารำกึ่งๆรำมวยไทยเนาะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บต่อย แล้วก็ต่อยทีบ นะอึ๊บปั๊บอึ๊บปั๊บต่อยทีอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆนะ อ่ะ ปัญหาก็คือตัวละครของพี่เนี่ยมันถอยหลังไปเรื่อยๆเนาะซึ่งเราไม่อยากให้มันถอยหลังไปเรื่อยๆ วิธีการแก้ไขย้ำอีกครั้งนะครับ ก็คือไปที่ตัวเมียนะครับ ตัวของเรานะ แล้วก็อย่าลืมเอา apply root motion ออกนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา apply root motion ออกเนี่ย มันจะเอาเฉพาะท่าทางของ animation มา ส่วนท่าทางตรงแกนตรงกลางตัว root เนี่ย การเคลื่อนที่ไม่เอามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำแค่ท่าทางนะครับ มันก็จะไม่เคลื่อนที่ตรงแกนกลางไปด้วย ก็จะอยู่กับที่นะครับ อ่า ข้อเสียของการที่ติ๊ก apply root motion ออกบางครั้งก็คือ ท่ามันจะดูไม่สมจริง เห็นไหมเดี๋ยวมันก็ซ้ายทีขวาที มันจะดูแล้วแบบประหลาดประหลาดนะครับ โอเค อ่ะ นี่คือของสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ของสัปดาห์ที่แล้ว นะ motion data นะครับ ที่พวกเราถามกันว่าอยู่ที่ไหนนะ motion data อยู่ในโจทย์การบ้านข้อที่สี่ครับ นี่เลย หา motion data เพิ่มเติมได้จากคำอธิบาย playlist นี้ เพียงเรากดเข้าไป นะครับ กดเข้าไปก็จะค้นพบว่า นี่ครับ motion data อยู่ตรงนี้หมดเลย ครับ
ถ้าผมเอา root motion ออกมันมันตายกลางอากาศเลย
ถ้าเอา root motion ออกมันตายกลางอากาศ ใช่ครับ
ตายมันนอนมันนอนกลางอากาศเลย
เพราะว่าคือตัวแกนมันคือบางทีมันเหนือกว่าไอ้แกนสูงๆนะ อ่า